อย่าลืมกดติดตามน้องJAJAตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องJAJAออกคลิปใหม่ๆค่ะค่ะ วันนี้มาพบกับน้องJAJAอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ใช่ไหม
มีกี่แบบคะ
หนึ่งสอง
สกุชชี่มีกี่แบบคะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มีสิบสองชิ
รางวัล
้น แต่มีกี่แบบคะ แบบมีกี่แบบ อ่าแบบชนิดที่หนึ่งคืออะไร
หนึ่ง
กล้วยอ่ะยกขึ้นมาให้เพื่อนดู
กล้วย นี่นะคะ
กล้วย เดี๋ยวก่อนยังค่ะยังยังไม่ต้องบีบอ่ะกล้วยนะคะ
อยากกินอ่ะ
ชนิดที่สองคืออะไรคะ
นี
ตัว่นี้ก็คืออะไรนะ เขาเรียกว่าครีมพับ
ครีมพับพับ
ค่ะ ชนิดที่สามคือ
ตัวนี้ก็
อะไรนะ
โมจิน่ารัก
เขาเรียกว่าอะไรนะ จัมโบ้บัน
แม่แต่อันเป็นจัมโบ้ฮอต
อ่า จัมโบ้บัน
อันนี้จัมโบ้ฮอตใช่ไหมอ่ะ
ค่ะแล้วชนิดที่สี่คืออะไรคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะแม่เดี๋ยวกันนะคะ
รูป อ่านี่กัน นี่คืออะไรนะ เอ่อ
เออหนูดูแพนเค้กค่ะแพนเค้กส้มแพนเค้ก
ค่ะครีม แพนเค้กคาราเมล อ่า แพนเค้กคาราเมล
แพนเค้กคาราเมลส้ม
อันนี้เป็นส้ม ค่ะ แล้ว อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ชนิดที่ห้าคืออะไรคะ
เหมียว
สกุชชี่
รูปรองเท้าแมวเหมียว
รูปรองเท้าสีฟ้ากับสีชมพู
อันนี้เหม็นมากเลยอ่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปก็คือ
ส
อะไรคะสกุชชี่ส้มใช่ไหมคะ
้ ม
วันนี้น้องJAJAเอาสกุชชี่มาวางไว้ตรงนี้ จะเอามารีวิวอย่างเดียวเหรอ ทำไมล่ะลูก เราจะเอามาทำอะไรด้วย
ถ้า จับฉลาก
จัดกิจกรรมแจกของรางวัลด้วยค่ะ
คุณแม่ แม่ซื้อที่ไหนอ่ะ
คุณแม่ซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะคะ
แม่ ถ้าแม่ซื้อจากอินเทอร์เน็ตแม่ซื้ออันนี้ให้หนูได้ไหม
อะไรคะ
อันนี้กับกล้วยอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่สั่งให้JAJAแต่ว่า
ทั้งหมดเลย
ที่คุณแม่เอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราเอามาแจกให้พี่ๆใช่ไหม อ้าว มีทั้งหมด สิบสอง รางวัลนะคะ อ้าว เรามารีวิวสกุชชี่ชนิดที่หนึ่งค่ะ เริ่มจากตัวไหนก่อนคะกล้วย
กล้วย
อ่ะน้อง JAJA
ดูนี่นะคะ
ค่ะ จะจะบีบให้ดูนะ สโลไหมคะJAJA
สโล
สโลมากๆเลย โอ้ย
แม่มาจับอันนี้ไม่ต้องมาจับของหนูอ่ะ
อันนี้อันนี้อ่ะอ่ะจ้าจ้านี่นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นนี้
นี่แย่งกันบีบใหญ่เลย นิ่มมากๆเลยค่ะ
แม่ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นนิ่มกว่านี้เยอะ
นิ่มมากๆเล ย โอ้อยากกินหอมไหมหอมไหม หอมไหมคะ หอม
หอมชนิดที่สองนะคะ
หอมจนอยากกินเลยนะเอาชิ้นที่สองเอาเอาเอาตัวนี้ดีกว่าค่ะลูกเอาตัวนี้ ครีมพับมีสองชิ้นนะคะอ่าบีบให้พี่ๆดูอุ้ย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  ค่ะ อ่าบีบแล้วก็ปล่อยอืมดูสิ
ส โลมาก
slow นะคะนี่คะ
slow motion เลย
slow motion เลยนี่เราบีบ โอ้ slow มากเลยค่ะแล้วกลิ่นก็ หอมมากๆด้วยเอา ที่สามคืออะไรนะ อะไรนะ
แพนเค้ก
แพนเค้กคาราเมลส้มใช่ไหมน้องจ๊ะจ๋าลองบีบให้ดูค่ะ
ดูนี่นะคะ
อ่าอ่าปล่อยโอ
นี่ slow มากเลยอ่ะ
้ ดูนะคะนุ่ม แล้วก็ slow มากๆเลยลองจับดูนี่น่ากินมากเลยนะถ้าเป็นขนมจริงแม่กินไปแล้วเนี่ยคะ
แม่คะ แม่ ถ้าว่าทุกอย่างเป็นขนมจริงหนูกินแล้วเนี่ยถ้าอันนี้ไม่ขนมปังด้วย
ใช่ อ้าวเอาตัวนี้ค่ะจัมโบ้บ้านน้องจ๊ะจ๋าลองบีบให้พี่ๆดูซิ
จำ ไม่ใช่จัมโบ้จัมโบ้ฮอตค่ะ
คะ ค่ะ โอ้นุ่มเด้งดึง
สวัสดี
ดี
แล้วก็จัมโบ้มา
แม่บีบให้ดูอีกที นะ
นี่ไม่ slow
จัมโบ้นี่จะไม่ค่อย slow เท่าไหร่นะ
ดูนี่นะไม่ slow เลย
เด้งดึงเลยเนาะอืมเสียดายจริงๆ อ้าว แล้วก็อะไรอีกเอารองเท้าค่ะลูกจ้าจ๋าลองบีบให้พี่ให้พี่ๆดูก่อนดูรองเท้า เอาลูกรองเท้านี่ค่ะเดี๋ยวแม่บีบให้ดู
แม่สี่ชนิดแล้วนะคะ
อ่ะเราช่วยกันบีบรองเท้าให้ ให้พี่เขาดูก่อน นี่บีบตรงหน้ามันนี่บีบตรงหน้ามันนี่ ดึงดึงดึง นุ่มไหมคะ
นุ่มอยู่
นุ่มนะ
ชนิดที่
อันนี้ก็ ส้มนะคะ
ชนิดที่หกแล้วค่ะ
ค่ะ คือสกุชชี่ส้มเนี่ยนะคะ ดึง
แม่
ดึง
รู้ไหมแม่ชอบแม่แม่ชอบอะไรที่สุดอ่ะจะชอบอะไร
นี่ค่ะ ค่ะแม่จะมี <coughs> จริงๆแล้วรางวัลนะคะจะมีอยู่สิบชิ้นสิบชิ้นนี่คือจะเป็นถ้าจับรางวัลได้นะแต่ว่าสกุชสกุชชี่ส้มนะคะก็คือเป็นรางวัลปลอบใจนะมีอยู่สองลูกนะคะ เราสกุชชี่ทั้งหมดนี้เราจะมาแจกให้นะคะเป็นกิจกรรม ไม่เอาค่ะไม่หาว ไอ เป็นกิจกรรมของ เดือนมกราคมนะคะธันวามกรานะคุณแม่จะ
ปวดน้ำจับ
จับรางวัลวันที่สิบห้ามกราคมนะคะสิบห้าปีใหม่แจกสกุชชี่เลย
ปีใหม่แจกเค้ก
สิบสองรางวัลนะคะ
คุณแม่ ปีใหม่แจกเค้ก
เนี่ยนะคะนี่ไงเค้กไงแจกเค้กไง
ฮะ ใครบอกเค้ก
อ้าว
แม่
นี่นะคะ
ตอนนั้นหนูกัดจากุชชี่อ่ะ
เอาถ้าเกิดว่าคนอยากได้ทำไงจ๊ะจ๋า
คอมเมนต์
ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ฝากชื่อ
แม่คะ
ที่อยู่เบอร์โทรหรือว่า ไลน์
ลายหรือว่าหมายเลขที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ ฝากไว้ใต้คลิปนะคะ
ซอยเด็ก
ใครอยากได้ ก็ลงชื่อไว้
แม่คะ
ถ้าเกิดว่ามีเยอะกว่า
ถ้า
สิบสอง รางวัลคุณแม่จะต้องทำอะไรนะ
แม่ จับฉลาก
ที่เรา จับฉลากค่ะ
แม่คะ ถ้าเดือนสิบห้ามกราคมนะคะเราจะจับฉลากกันแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ
ได้ธันวาแล้วก็อะไรอีกอะ
มกราคมไง เดือนนี้ธันวาเดือนหน้าก็มกราเดือนหน้าเราก็จับฉลากเลย
แล้วก็ปีใหม่
ก็นั่นแหละก็เดือนหน้าก็ปีใหม่พอดีนะคะ
ปีเธอไหม ปีเธอไหม
คุณแม่จะแจกให้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิก ก็ ถ้าจับฉลากได้ก็ไม่ให้ ใช่ไหม เป็นของขวัญให้สมาชิกที่ติดตาม ติดตามชมคลิปน้องJAJA ค่ะเอาละค่ะ
หนูรู้จักแฟนคลับด้วย
คลิปนี้
ก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กด
กดไลค์ กดแชร์
subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วย
กดสับตะไคร้ให้น้องJAJAด้วยนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกๆเดือน
แม่คะเมื่อกี้หนูได้ยินแม่ว่ากด subscribe
ค่ะ นั่นแหละสับตะไคร้แหละให้น้องJAJAไง เอาละ วันนี้เราก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมดูภาคสองนะคะ
อะไรอีกละ อย่าลืมตลอด <laughs> อะไรคือภาคสอง
ก็เธอกุชชี่จับฉลาก
อ๋อ โอเค ก็จับฉลากนะ
บ๊ายบาย
สิบห้ามกราคมนะคะ อย่าลืมฝากชื่อใต้คลิปไว้ ฝากชื่อไว้ ฝากชื่อไว้